ช่วงนี้โรคมันเยอะ เรามาทำเกาะสวรรค์จากในบ้านกันดีกว่า สาวๆกำลังจะสร้างแดนเนรมิตบนเกาะแห่งนี้ หากใครอยากลองมาดูวิดีโอของเราเลย แอนนี่กับเจนน่ะกำลังเจอปัญหาขั้นใหญ่แล้วล่ะ ดูเหมือนแผนการสร้างเกาะในห้องเดี๋ยวจะล้มไม่เป็นท่าซะแล้ว เอ้า อะไรอ่ะ แปลกจัง ตอนดูใน YouTube อ่ะ ทุกอย่างมันก็ดูง่ายไปหมดเลยอ่ะ ฉันก็แค่อยากให้ห้องนี้มันดูมีสีสันเหมือนตอนที่เราไปเที่ยวทะเลเองอ่ะ ฉันคิดออกแล้ว เราต้องโทรไปเบอร์นี้ ฮัลโหล ใช่บริษัทประดิษฐ์เกาะหรือเปล่าคะ เราจะสั่งของด่วนหน่อยค่ะ ขอใส่เยอะๆ เอาใบปาล์มด้วยนะคะ แล้วก็อ้อขอหน้าต่างอีกด้วยค่ะ ใช่ ส่งด่วนเลยนะคะ เออใคร ใครมา ของที่สั่งมาส่งแล้วครับ ในกล่องจะมีสมุดคู่มือไว้ใช้งานลองอ่านก่อนใช้นะครับ แล้วระวังอย่าลืมทำอะไหล่หายใช้ระวังระวังด้วยนะครับ <laughs> ฉันรอไม่ไหวแล้ว อยากจะเห็นสวรรค์บนเกาะแล้วล่ะปะมาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่า ลองคิดดูสิ ถ้าห้องเนี้ยมีเกาะกลางทะเลโผล่ขึ้นมาเหมือนในหนัง ต้องเจ๋งสุดๆแน่เลย แต่เดี๋ยวก่อนเกาะจะสวยกว่านี้ถ้าเรามาช่วยกันตกแต่งนะ มาเริ่มที่งานตกแต่งผนังกันก่อนเลย สาวๆช่วยกันกางรูปโปสเตอร์ลงบนพื้นออกเป็นส่วนๆ กางรูปออกให้เรียบร้อยแล้วก็ติดกาวได้เลย ตอนนี้ก็เหลือแค่หาที่ติดรูปนี้ เออฉันว่าติดตรงนี้แหละ เป๊ะเวอร์ลองคิดภาพตามนะ ถ้าเอาบังกะโลมาอยู่ข้างๆทะเลจะเป็นยังไงอะ สาวๆช่วยกันติดรูปลงบนผนัง ใช้สกอตเทปนิดนึง แล้วก็แปะเลย เฮ้ยนี่แค่เริ่มต้นนะเนี่ย พื้นบนเกาะต้องมีทรายเยอะๆสินะ ก่อนอื่นเราจะต้องเอาพลาสติกแรปมาปูบนพื้นให้ทั่วก่อน เตรียมไว้เยอะๆเลย เพราะเราจะใช้เยอะมาก อย่าลืมเตรียม masking tape ด้วยนะจ๊ะ สาวๆช่วยกันปูพลาสติกแรปจนทั่วห้อง และใช้ masking tape ติดขอบแรปของผนัง perfect อย่าลืมพระเอกของงานนี้ทรายเจนกับแอนนี่ตั้งใจทำงานนี้มาก <laughs> สนุกจังเลยอ่ะ ตอนนี้สาวๆก็สนุกกับทรายกันใหญ่เลย มีแต่ทรายก็ดูน่าเบื่อไปหน่อยนะ แอนนี่เอาหญ้ามาปลูกหน่อยสิ โอเค ปลูกให้ทั่วจะได้มีหญ้าเขียวๆนุ่มๆเยอะๆไง ทั้งคู่ปลูกสนามหญ้าไว้ใกล้ๆกับท่าเรือ เพราะจะได้ชมวิวทะเลได้ด้วย สองสามนาทีต่อมา <laughs> เสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อน จะเรียกเกาะนี้ได้ยังไงถ้าไม่มีต้นปาล์มอะ ฉันเอาต้นปาล์มมาด้วยนะ เอาใบใหญ่ๆมาตกแต่งเร็ว หลังจากนั้นก็แค่เอาต้นปาล์มปลูกไว้ในทราย <laughs> เสร็จสักทีมาลุยงานชิ้นต่อไปกันดีกว่า เป็นสาวชาวเกาะก็ต้องมีบ้านน่ารักน่ารักสลังสิ เจนกับแอนนี่ตั้งใจสร้างบ้านอย่างใจจดใจจ่อ เราต้องใช้เชือกมัดไม้ไผ่ทั้งหมดเข้าด้วยกัน ต้องให้มันตั้งได้มั่นคงแล้วก็ไม่ล้มนะ เออฉันมีเศษผ้าอยู่เหลือสามผืนนะมาคุมทำให้เป็นเต็นท์กันดีกว่านะ ทั้งสองช่วยกันมัดผ้าเข้ากับมุมบนของเต็นท์ ตอนนี้เหลือแค่ตกแต่งให้สวยงามด้วยดอกไม้หลากสีสัน เอาผ้าห่มนุ่มๆมาปูบนพื้นเต็นท์สักหน่อย นั่งสบายสุดๆไปเลยอ่ะ อย่าลืมใส่หมอนตัวโปรดด้วยนะ
อะฮะ
เฮ้ยได้เวลานั่งแล้ว อืมผนังดูจืดชืดไปหน่อยนะ ลองติดลายธงชาติเข้าไปสักหน่อย เออบรรยากาศดีแบบนี้ต้องเต้นสักหน่อยแล้วแฉวเลยมาเต้นกัน <laughs> ถึงแม้จะเป็นเกาะที่บ้านก็เหอะแต่ก็ต้องมีน้ำสักหน่อยนะถ้าเสร็จแล้วเรามาเล่นโต้คลื่นกันดีกว่านะ ฉันคิดไอเดียเจ๋งๆออกแล้วสาวๆนำไวนิลสีฟ้ามาคลุมแผ่นไม้อัดให้กลายเป็นน้ำทะเล ได้เวลาทำคลื่นแล้วเราต้องใช้ผ้าสีฟ้าบางๆใหญ่เจนเอาผ้าให้ฉันทำคลื่นก่อน ยิ่งเราใช้ผ้าหลากสีหลายสไตล์เท่าไหร่ทะเลของเราก็จะดูสมจริงยิ่งขึ้นเหมือนเกาะฮาวายเลยล่ะ สาวๆช่วยกันคลี่ผ้าออกให้ทั่วพื้น ต่อไปก็ค่อยๆจัดผ้าให้เป็นชั้นๆเหมือนคลื่นทะเล แล้วนำผ้าสีน้ำเงินโปร่งแสงวางทับด้านบนทับด้วยพลาสติกแรปอีกทีแค่นี้ก็ทำให้ทะเลของเราดูมีชีวิตชีวาขึ้นเหมือนเกาะฮาวายแล้วล่ะ มีเกาะสวยๆแล้วอากาศในห้องก็ต้องร่มรื่นเย็นสบายอีกด้วย เจนกับแอนนี่กำลังช่วยกันติดก้อนเมฆรอบๆห้อง อย่าลืมทำก้อนเมฆให้เป็นปุยๆด้วยนะ น่ารักใช่ไหมะ แอนนี่เธอมาทำอะไรในนี้กำลังวางแผนปรับปรุงห้องน้ำอยู่หรอทำไมมีแต่พลาสติกแรปเต็มไปหมดเลยอะใช่ฉันกำลังจะสร้างป่าในนี้ยังไงล่ะ ฮะอะไรนะ จะสร้างได้หรอเราแค่ต้องเอาโฟมมาทาสีดำให้ทั่วแค่นี้ก็ได้หินภูเขาไฟแล้ว
Wow!
ว้าวดูโล่งไปเลยต้องเอาต้นไม้มาตกแต่งซะหน่อยแล้ว สาวๆสนุกกันใหญ่เลย ทีนี้ก็ต้องใช้เชือกป่านห้อยไว้บนหินให้ทั่วห้องน้ำแบบนี้เลย เออฉันว่าฉันจะลองเอาสายวิบวับนี่มาตกแต่งดูนะ <laughs> โอเคแจ๋วเลย ดูเหมือนมีดอกไม้ไฟเรียงรายกันอยู่บนหินนี้เลยอะ พื้นในป่าจะขาดหญ้าไม่ได้ เอาหญ้าเทียมมาปลูกกันหน่อย ป่าลึกลับที่มีพันไม้แล้วก็เต็นท์ตั้งอยู่ รอบๆป่านี้มีแต่พุ่มไม้แล้วก็เถาวัลย์ ฮึ่มเงียบสงบจริงๆอะ หมดเวลาทำงานก่อสร้างสักที เอ้ยเหนื่อยล้าเต็มทีแล้วนะเนี่ย ได้เวลาพักผ่อนและลาของสาวๆแล้ว ก่อไฟซะหน่อยก็ดีนะ เตาเนี่ยจุดไฟได้ดีเลย ต้องตกแต่งซะหน่อยแล้ว ลองใช้ทรายแล้วก็เปลือกหอยตกแต่งดู และที่ขาดไม่ได้ ตกแต่งด้วยเทียนเยอะๆ ต่อไปก็ได้เวลาจุดไฟแล้วล่ะ <laughs> สวยมาก เปลือกหอยก้อนใหญ่เนี้ยจุดไฟได้นะ มาย่างมาร์ชเมลโล่กันดีกว่ามา
Mm.
อยู่บนเกาะสวรรค์ส่วนตัวนี่ดีจริงๆเลย อยากจะทำอะไรก็ได้ อืม อะไรอ่ะ จิ้มนิวเทลล่านิดนึง รสชาติก็ดีขึ้นเลย
Mhm. Hmm.
อืม อร่อยอย่างฮู้ มาเล่นอูคูเลเล่กันมา ดีเลย มาแคมปิ้งทั้งทีจะขาดเสียงกีตาร์ได้ไง ฉันรู้สึกว่าพอได้กินของอร่อยๆแล้ว เสียงก็ดีขึ้นเยอะเลยอะแถมบรรยากาศก็สุดโรแมนติกสุดๆ ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่จะอยู่ในบ้านของฉันนะเนี่ย มีใครสนใจมาเล่นกระดานโต้คลื่นยามเช้ากับเจนบ้างมะ ฉันกำลังฝึก skill โต้คลื่นอยู่ แค่ทรงตัวอยู่บนสเก็ตบอร์ด เปิดคลื่นในทีวีแล้วก็เตรียมโต้คลื่นได้เลย โอ้อุ๊ยเจ็บไหม ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวลองเล่นอีกที โอ้เจน เราต้องไปทำงานก่อสร้างให้เสร็จก่อน เออใช่ เกือบลืมไปเลยว่าเราต้องตกแต่งประตูทางเข้าอะ สาวๆ ตกแต่งด้วยผ้าสีเขียว แล้วก็เถาวัลย์ปลอม เติมใบไม้หยึกหยักเข้าไป perfect เลย เย้ ได้เวลาลันลาบนเกาะสวรรค์แล้ว นี่เลยแค่ฉีดสเปรย์ปรับอากาศกลิ่นทะเล อืม กลิ่นหอมสดชื่น เออ เกือบลืมเนี่ย เราต้องเปิดแอร์ด้วย จะได้บรรยากาศลมพัดโชยๆแบบริมทะเลไง เอ๊ะ นกแก้วนี่มาจากไหนกันนะ ฉันว่านกแก้วตัวนี้ต้องสับสนคิดว่าที่นี่เป็นทะเลจริงๆแง่เลย แต่ว่าฉันว่ามันก็ดีนะ ฮะ เป็นเรื่องดียังไงหรอ แสดงว่าเราเนี่ยสร้างเกาะได้สมจริงมากเลยนะสิ งั้นมาสนุกกับเพลง dance party กันเลย สาวๆเชิญเพื่อนมาร่วมงานปาร์ตี้ริมชายหาดกันเยอะเลย ทั้งสองต้อนรับแขกด้วยเครื่องดื่มแสนอร่อย วู้ฮู้ทุกคนมาครบแล้วนะ <laughs> ทุกคนดู happy กับ prop ของตัวเองมาก ทั้งชุดว่ายน้ำแล้วก็แว่นกันแดด
Oh.
เอาล่ะได้เวลา dance กันแล้วทุกคนเขาจะเทอะไรลงไปบนไม้กระดานเนี่ย แล้วก็นั่งสไลด์ลงไปเลย ว้าวสุดยอดเลย <laughs> ทุกคนต้องลองนะ
Wow.
อาหารพร้อมแล้ว หอมหอม มีทั้งผักสดไส้กรอกแซ่บซีดทุกคนต้องชอบแน่นอนอะวันนี้เชฟบาบาร่าจะดูแลทุกคนเองค่ะ เจ้าแม่แห่งวงการเซลฟี่ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปให้ครบทุกซอกทุกมุม ปาร์ตี้นี้มีทั้งเล่นเซิร์ฟ ของกินอร่อยๆ แล้วก็ dance กันกระจาย วู้ฮู้ <laughs> มาเต้นฮุลาฮุลากันดีกว่า เพื่อนๆทุกคนจะไม่ลืมปาร์ตี้ในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอน พอตกดึกทุกคนก็มานั่งล้อมรอบกองไฟด้วยกัน มีความสุขจริงๆ เพลงก็สนุกยังมีเสียงคลื่นทะเลจากลำโพงอีกด้วย บรรยากาศที่ทะเลเนี่ยดีสุดๆไปเลยนะ เพื่อนๆกลับกันหมดแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาดื่มด่ำกับค็อกเทลมะพร้าวในถ้ำหินลึกลับของฉันสักที ฉันฝันอยากจะเล่นน้ำในทะเลสาบสีฟ้ากลางป่ามาตั้งนานแล้ว <laughs> ได้เล่นสักที เฮ้ย น้ำใสอุ่นๆสบายสุดๆไปเลย
Mm.
เป็นพักร้อนบนเกาะส่วนตัวที่ happy สุดๆเลยนะ ทุกคนชอบไอเดียเกาะสวรรค์ในบ้านของเราหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆจะสร้างเกาะในห้องของตัวเองเป็นแบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ ใครที่เพิ่งมาดูก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Troom Troom Wow